สวัสดีครับวันนี้เช้าๆที่ Handmade Off-Road ของเรานะครับวันนี้นะครับ อ่า อีซูมังกร หนึ่งเก้าเก้าหก โรดิโอ Dragon Eye ครับผม อ่าได้ชุดยก ห้า นิ้วของเรา Handmade Off-Road ครับผม อ่าวันนี้ ได้ ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ อ่า นะฮะรีวิวให้ลูกค้าได้ดู นะครับ ส่วนในแบบของเรา ไม่ยอมพลาดเลย ไม่พลาดเลยนะครับก็ จุดยกของเรา แข็งแรงไหมโอ้ย เออ โอ้ เสียงเครื่องบินก็ ขึ้นตลอดเวลานะครับ ดูสัดส่วนความสูงห้านิ้วนะครับ ยางที่ใส่ได้ แมทลงตัวเลยก็ เป็นยางเบอร์สามสามนี่ อ่าหมุนตัวด้วยเอ้ย ฮะ เป็นยางเบอร์สามสิบสามใส่ได้แมทเลย ตอนนี้ใส่ไปก่อนนะครับ นะครับ นะครับ แมบนี่ จอดเลย นะฮะผลงานของเรา ฟีลลิ่งการขับ ดีเยี่ยมเลยนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับ เวอร์ชั่นที่สองสำหรับตัว มังกรโรดิโอนะครับ นะครับ วิบ เดี๋ยว ดูกันว่า มีอะไรบ้างที่ ใส่เข้าไป จะดูชิ้นงานเรากันเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะ แต่ก่อนนะ นี่ครับ เวอร์ชั่นที่สองแล้วครับ ขอมาก็ หนากว่าเดิม นะครับชุด drop หน้า นะครับชุด ค้ำหน้าแข็งแรง ให้เพื่อนๆได้ชมกัน สักนิดนึง โชคความยาวไม่พอใช้ตัวต่อไปก่อนนะครับ ครับ คาน torsion bar เพื่อความนุ่มนวล ยังไม่ได้ยกองศาขึ้นนะครับ มีชุด turn เพลาหลังครับ ชิ้นงานก็ ถอดประกอบเลย สวยงามลงตัว แข็งแรง เสร็จแล้ว มา ขอบคุณครับเซอร์ น่า